ไปใส่กันเบิดวะ
ไปกินปลาครับ
สาธิตล่ะ
ไปนำกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับบ่ได้ทักทายกันมาหลายมื้อนะครับเนาะผมเพิ่งกลับมาจากภารกิจในส่วนงานธุรกิจค่ายเพลงนะครับก็ ไปถ่าย MV เพลงใหม่ของออยแสงสินเพิ่งแล้วถึงกลับมาฮอดนะครับ สาธิตไปใส่เกาะ
ไปกินปลาครับ
สาธิตไปกินปลา
แม่น
ละพวกฟาร์มเฮาล่ะไป
ไปนำกันครับ
กินปลาหน้าคุณบ่
แม่นครับ
บักโต้งอ่ะ
บ่เห็นครับ
เออ ได้ข่าวว่ามีมาแต่ไสอีกวะ
แม่นครับผมว่า
โอ้ย เฮ้ยสัมภาษณ์นะเว้ยมาฮอดจากแต่ยามเลยน้อง
มาแต่ว่าแล้วสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีไอ้ขอถ่ายคลิปมึงเป็นหลักฐานหน่อยเด้อมึงมีบัตรประชาชนบ่เอาไงไปเอากระเป๋ามากระเป๋ามึงอยู่ไส
นี่ครับ ไหนดอนครับ
เออไปเอามาไปเอามาถ่ายไว้นำแน่ จักเป็นไผเป็นไผเขามาพ่อได้มีหลักฐานแน่ บักโต้งมาใส่วะ
บ่เห็นเลยครับ
มายังมาเบิ่งดู โอ้ มามันเฮ็ดเวียกหยังแน่อยู่บ่นี่ ฮะ
ตักขี้ควายครับ
แล้วก็นอนเว้น เห็นแต่แม่จมว่าบ่เฮ็ดหยังเลยว่าเบิดมื้อเบิดเว้นแม่นบ่
แม่นครับบ่เห็นเลย
มันเอามอไซค์คันใดล่ะไปคันแดงบ่
บ่ครับคันแดง
แต่ละมื้อแต่ละเว้น แนวใดเป็นแนวใด เฮ้ยมึงเห็นบักโต่งบ่
บ่ครับเห็นแต่เขาถ่ายคลิป
เออ
เห็นแต่อ้ายมาถ่ายคลิปอยู่ในห้อง
ใส่มาเบิ่งดิคนจังหวัดใดมาได้จังหวัดใด
มาจากขอนแก่นครับ
เอ้าถ่ายสัมภาษณ์นำหน่อยเด้อ
ครับผม
มาตั้งแต่ยามใดมื้อใด
หมู่บ้านยามมื้อแลงครับ
ฮะ
มาออกจากขอนแก่นเที่ยง
นฤเบศรกิจประยูร ตำบลศรีธาตุอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรคือได้มาแต่ขอนแก่นทะเบียนบ้านอุดร
พ่อกับแม่อั่นเขาย้ายไปอยู่พู้นครับย้ายไปทำมาหากินอยู่พู้น ตากับยายบ่แม่นพ่อกับแม่
เดี๋ยวคราวนึงยังนั่งท้ายเดี๋ยวคุยธุระนั่งคุณนำหาบักโต่งก่อน ไม่ใส่ กระเป๋าเสื้อผ้ามันก็อยู่นี่ว่าดอน ดอนไม่นี่ดิ แม่เราก็ว่าบ่เห็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่เห็นหัวหน้า จักไปไส สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทักทายครับกับผมเพิ่งเสร็จภารกิจกับมือเดี๋ยวแล้วนี่ก็ออกจากทุ่งนาคงมีภารกิจสำคัญต่อได้รับ มอบหมายที่งานภารกิจต่อเนื่องที่ทำการสืบสวนข้อมูลนะครับเหตุให้ไทยบ้าน ผมเพิ่งมีเวลาแยกเจ้าของมาในส่วนธุรกิจขายเพลงอยู่2มือนะครับก็เป็นเพลงใหม่ของน้องไส้ในค่ายจอห์นนี่มิวสิกเป็นของออยแสงสินก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจได้อพี่น้องเด้อเห็นโทรรายงานมาจากทีมงานน้องดอนที่มือน้ำสุ่มไก่ผมว่า มีมาแต่ไสอีกผู้หนึ่ง ผมจอดรถบ่หันแม่ก็พอผมก็ว่าบักโต้งบ่เห็นหน้าเด้อว่าซั่น เบิดมือเบิดเว้นบ่เห็นหน้าบ่เห็นเฮ็ดเวียกซอยเขาว่าซั่น ก็ผมลงมาก็บ่เห็นอีหลีนะครับพอผมมอบหมายว่าคันบ่ให้อยู่ข้างบนก็ให้อยู่ข้างล่าง คิดเอาล่ะพี่น้องตอบแทนเนี่ยคิดว่ามันสิไปไส นะครับ กระเป๋าเสื้อผ้ามันยังอยู่ น้องละ
ครับ
มาจังไดก็เว้าสู่อ้ายฟังดู
ว่าสิมาอั่นอยู่ฟาร์มกับอ้ายแหล้วครับ
ฮะ
ว่าสิมาอยู่ฟาร์มกับอ้าย
อ้ายบ่มีงานดอกเด้อน้องเด้อแต่อ้ายก็สิเบิ่งแย่งโตนะเท่าที่โตอยู่ได้เนาะ
ครับ
มันบ่ได้ถือว่าเป็นตำแหน่งพนักงานเนาะ
ครับ
ก็เอาถือว่าอ้ายก็มีน้ำใจให้
ครับ
ละกันอยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็ไป
ครับอ้าย
อ้ายก็ให้จังซี่ทุกคนเนาะ
ครับครับอ้าย
ก็สิเบิ่งน้ำใสนิสัยใจคอกันไปน้ำใจเงินทองอ้ายก็หยิบยื่นให้อยู่ดอก
ครับอ้าย
การกินการอยู่อ้ายก็สิดูแลอยู่ดอกเนาะ มา เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเป็นอยู่บ่ฐานะทางไหน
นี่แหล้วครับทางฟาร์มได้เบิดแล้ว
สูบมาอยู่บ่
เคยสูบอยู่ครับ
ฮะ
<laughs> เคยสูบอยู่
เคยอยู่กินเหล้าอยู่มึง
กินครับ
กินและเพี้ยนบ่
บ่น่าครับ
อยู่นี่พวกมาคือมาแบบนี้กินเหล้าแล้วแปลงร่างทุกบักเด้
บ่มีเนาะครับ
ฮะ ได้เวียกได้งานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงไก่เป็นบ่
บ่มี เป็นครับไก่ล่ะถนัด
ฮะ
ถนัดอยู่เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ได้
ได้อยู่ครับ
เลี้ยงปลาตัดยงตัดหญ้าเป็นบ่
เป็นอยู่ครับ
กินข้าวมาหรือยัง
กินแล้วครับกับอ้ายเขาเจ้า
มึงกระเป๋ายังของไผนี่ของไผนี่
ของผมนี่แหล้ว
ของมึงบ่
ครับ
ยังเอกสารยังเอกสารสมัครงานบ่
แม่นครับแต่กี้
มองนี่บ่มีตรงมีวุฒิหยัง
บ่ ของบ่แม่น
มีตั้งแต่กำลังใจและการให้โอกาสและน้ำใจที่อ้ายมีให้ความอบอุ่นที่อ้ายมอบให้น้องทุกคน
ของผมของผม ครับ
มึงเบิ่งที่ละบักโต้งมันกลับมาใหม่นี่กูให้โอกาสมันน่ะมันหายไปไสเดี๋ยวนี้ มึงเห็นมันมื้อเช้ามึงเห็นมันตอนจักโมง
เห็นอยู่ครับเลาไปซื้อข้าวกล่องให้ผมอยู่ กิน
มันเอารถหยังไป
มอไซค์อ้าย
ฮะ
มอไซค์ อ้ายนี่ล่ะ
แล้วณเวลานี้มันไปไสวะ กลัวเลี้ยวอีกแล้วเลยนี่ เดี๋ยวกลับมาเนี่ยมึง ครับพี่น้องครับก็ขอเป็นกำลังใจสู่ทุกคนนะครับเนาะ มีโอกาสกลับมาเที่ยว จังหวัดอุบลราชธานีฝากติดตามผลงานเพลงของทางค่ายผมด้วยตอนนี้ที่กำลังมาแรงกับ65 ล้านวิวกราบขอบพระคุณคนพอกระเทินของน้องเมกอภิสิทธิ์น้องไส้ผมไปทางใดไปคอนเสิร์ตทางใดกับฝากเบิ่งแย่งน้องไส้ผมด้วยครับเมกอภิสิทธิ์และก็เร็วๆนี้ก็คงมีผลงานเพลงใหม่ของออยแสงสินนะครับอีกงานเพลงคุณภาพที่ผมทุ่มเทมาก เล่นเองพร้อมนะครับให้เล่นเพื่อจะ ให้กำลังใจกับน้องๆทีมงานนะครับเอาความเป็นโตจอนนี่มือปราบลงไปเล่นซอยนะครับเช่นกันกับเล่นให้เพลงเมกก็คนพ่อกระเทินนะครับเนาะเพลงออยไอจอนนี่ก็ลงไปเล่นให้ควบคุม Executive Producer ควบคุมอำนวยการสร้างเองอีกนะครับแล้วเวียกกับเพิ่งกลับมาเดี๋ยว สิไปภารกิจอำเภอหนึ่งนะครับแล้วอำเภอหนึ่งก็จังสีเดินทางไปที่รับแขกอยู่รีสอร์ท ล่องแพของผม ทราบข่าวจากพนักงานว่าเต็มศุกร์เสาร์อาทิตย์3 มื้อเต็มเลยก็อยากมาพอหนายจอนนี่นะครับสนใจติดต่อล่องแพก็60627034759นะครับเนาะน้องลาเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้จังสิมอบหมายงานอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับผม
ไว้เฮ็ดหยังจังไหนเนาะ
ครับ
ซื้อเล่นซื้อหยัง
ชื่อนัทครับ
ไอ้ขออนุญาตเอาบัตรโตไปกับไอ้เด้อ
เอาไว้
ทุกคนจะอยู่กับไอ้ตลอดก่อนกลับก่อนเดินทางกลับจังเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
ให้กำลังใจ นะมีหยังก็กินน้ำกันไอ้กินหยังน้องนุ่งก็กินน้ำนั่นล่ะ อยู่ได้ก็อยู่อยู่บ่ได้ก็คือไปเท่านั้นแหละน้องๆเนาะกติกาไอ้ง่ายๆลูกผู้ชายเว้าคำใดคำนั้น
ครับ ครับ
นะอยู่ได้ก็อยู่คันเห็นความเมตตาของไอ้อยู่แล้วก็มีความสุขอยู่แล้วสบายใจก็อยู่อยู่แล้วบ่สบายใจอย่าอยู่นะเพราะไอ้บ่ได้เอิ้นประกาศรับสมัครมานะไอ้บ่ได้
ครับ
ประกาศรับสมัครมาบ่ได้เปิดรับตำแหน่งว่าเอ้ยมาผมต้องการตำแหน่งนี้มาช่วยงานฟาร์มมาช่วยงานทุ่งนามาช่วยตัดหญ้ามาช่วยเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ไอ้ยังบ่ได้ประกาศรับ
ครับ
แต่ในเมื่อน้องมาแล้วจะบ่รู้ว่าปัญหาส่วนใดของน้องไอ้บ่ถามถึง
ครับ
แต่มาถึงจุดนี้แล้วก็เบื้องต้นก็กินอยู่นอนไปก่อนเนาะ
ครับ
ไอ้ส่วนงานบ่ต้องเว้าหยังหลายไอ้บ่ซีเรียสออกเรื่องงานไอ้มีพนักงานประจำของไอ้อยู่นะที่เขาดูแลในส่วนงานต่างๆ ก็ กูก็มึนไปเบิดล่ะเดี๋ยวถามอีกซื้อดิอีกรอบดิซื้อเล่นซื้อหยังก่อนนะ
นัทครับ
นัดบางทีเรางัวกูเบอร์สำเร็จอ่ะเอานี่ไปเก็บในสตูห้องนี้
ขอบคุณอ้ายหลายๆนะครับที่ให้โอกาสผม
อ่ะ อ้าวเดี๋ยวหมองนอนเดี๋ยวไอ้บอกว่าหมองใด
ครับ
เอาสิหมองนอนมานอนข้างห้องบักตรงนี่ไหม หมองบักอามมันเคยนอนนี่ มานี่มานอนนี่ เสด็จหูหมองอยู่หมองนอนเป็นทางการ มึงรู้ไหมว่าอาคารหลังนี้นี่ผ่านมาแล้วเกือบ200มาแต่ไสอีก มึงรู้ไหมมึงคิดเบิ่งว่าน้ำใจอ้ายกำลังใจอ้ายความอบอุ่นจากอ้ายกูให้มาจากชีวิตแล้ว
ครับ
เกือบ200คนแล้วเด้อห้องนี้ ตีกันใส่ห้องนี้ก็ตีกัน เอานอนบ่นี่
ครับ
ขาเรือยังแจ้งอ้ายเข้าใจเนาะ
ครับ ครับ
ขาเรือยังแจ้งอ้าย เบิ่งความสะอาดให้เรียบร้อย
ครับอ้าย
ไอดอนมียังบอกไอดอนซึ่งเป็นผู้จัดการฟาร์มอ้ายเข้าใจเนาะ
ครับ รุ่นเดียวกันครับผม
นั่นละ
เกิดพ.ศ. เดียวกัน
นั่นละมียังบอกกันให้เกียรติกันเขาอยู่ก่อน
ครับ ครับ
ฮักแพงกัน
ครับ
เอาตามนี้นะครับกับอีกหนึ่งมาได้ใส่อีกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับทะเบียนบ้านอุดรธานีก็ตอนนี้นะเวลานี้ก็เบื้องต้นโต้งขาล็อกหายนะครับ <laughs> ปวดหัว ลูกพี่บ่อยู่2 มื้อ บ่เห็นหน้า2 มื้อว่าซั่นพ่อกับแม่ผมว่าอ๋อมาทัน บ่ขึ้นไปเลยข้างบนว่าซั่นมอบหมายว่ายามเว้น ให้คันแล้วเวียกฟาร์มตอนเช้ากินข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยงคันไปกินข้างบนกับแม่เด้อให้แม่ซื้อกับข้าวมาให้แล้วก็ปัดกวาดลานปู่ย่าพญานาคเด้อ แต่ณเวลานี้ลูกพี่มา โต้งหายนะครับ <laughs> ขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับฝากติดตามผลงานและเป็นกำลังใจทุกท่านเช่นกันท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้ท่านรวยนะครับเด้อ รวยกว่าผมจะพันเท่าล้านเท่าให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน อยู่ดีไม่แห้งนะครับเงินทองบ่ขาดมือ ผมสัญญาครับ ผมจะเป็นตำรวจที่ดีตลอดไป หากผมลาออกผมจะขอเป็นพลเมืองที่ดีของแผ่นดินประเทศชาติตลอดไปครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับมีโอกาสมาเที่ยวทุ่งนาผมมาเที่ยวรีสอร์ทผมมาล่องแพผมนะครับเด้อติดตามได้ทางทักได้ทางเพจของรีสอร์ทฝากแจ้งแน่เพจรีสอร์ทเบอร์โทรรีสอร์ท แอดมินเขารับสายบ่สามารถติดต่อโตผมได้นะครับเด้อผมบอกเลยผมจะเป็นคนที่บ่รับโทรศัพท์ง่ายๆเลย แล้วก็เป็นคนที่บ่พกโทรศัพท์ให้ตั้งแต่เลขาผู้จัดการซื้อมือถือ เบอร์ส่วนตัวผมก็ยังติดต่อผมยากนะครับเพราะผมเป็นคนที่ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุย้อนถือมือถือแล้วขี่รถ คุยโทรศัพท์ตกคันแท้ก็เคล็ดมาตลอดหลังจากนั้นผมบ่ค่อยหัวซ่าเพราะฉะนั้นแล้ว อยากพ้อผมก็แวะมากินกาแฟผม มาซื้อมากินกับข้าวผมแล้วยังมาหาผมแน่นะครับยังมาปรึกษากันยังมาหรือมารีสอร์ทผมมาล่องแพผมมานั่นนะครับอันที่โทรมาเนี่ยเขาเด็กน้อยพวกแอดมินพวกรับสายเขาไม่รู้เรื่องดอกเจ้าที่โทรมา ปัญหารถยางหัวพี่จอนนี่ครับ รถยางหัว เฮ็ดจังไดคะว่าซั่น พี่อ้ายก็จากซอยน้องเบิดนั่นล่ะแต่บางเรื่องบางเล่าอ้ายบ่มีความรู้ทางนี้พี่จอนนี่คะหนูถูกโกงจังซั่นจังซี่อ้ายบอกเลยอ้ายเก่งในเรื่องจับโจรก็มีหมายจับแล่นมาหาอ้ายโลดถือหมายมาหาอ้ายเลย อ้ายบ่ได้เก่งเกี่ยวกับพนักงานสอบสวนอ้ายบ่ได้เป็นร้อยเวรอ้ายบ่ได้เกี่ยวกับกฎหมายอ้ายบ่ได้เป็นทนายแต่คันน้องมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ คดีอาญาโทษที่3 ปีขึ้นหรืออุกฉกรรจ์เนี่ย อ้ายเก่งอยู่บอกว่าอะไรก็เก่งพอสมควร มาทางนี้ถนัดมาทางนี้เพราะฉะนั้นแล้ว ครับ คันปวดฟันให้ไปหาหมอฟันโมเมนต์ปวดฟันแล้วไปหาหมอกระดูกเพราะฉะนั้นแล้วคันเปรียบจังตัวอ้ายเป็นหมอกระดูกสันแข็งสันแข็ง เพราะฉะนั้นเก่งมาทางนี้เก่งมาทางสันแข็งประมาณนั้นนะ คันโมเมนต์ว่าปวดหูแลนมาหาหมอกระดูกสินะเพราะต้องเข้าใจเนาะครับเนาะแต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดขอเป็นกำลังใจทุกคนใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ